สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเบสท์ ชาแนลอีกหนึ่งคลิปมื้อนี้สิพามาใส่เบ็ดกบมันใส่เบ็ดกบโดยตะควนนี่มื้อนี้อยู่ตรงหน้ามาฮอดบางไซแล้วก็สิมีทีมงานคนเก่าตะควนพ่อแล้วก็อาจารย์นะครับ ผมไปตะควนมาเนี่ยไปเดิน นี่คือทางไปใส่เบ็ด
เนี่ยแล้ว
เดี๋ยวนี่ตะควนเสียบเงี้ยแล้วนี่เงี้ยนี่เงี้ย
เสียบเนี่ยพอดีแล้วเนี่ยจีทั้งแท้ตีเขาเอิ้น
เงี้ยกี่แท้
เอิ้นอิหยัง
ชื่อนี
ใส่แล้วลังแรก
่ ลังแรก เสียบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปสิใส่น้ำตะควนอยู่
ไปบ้าน
ของใส่ตะควนก็ต้องบอกว่าเฮ็ดเดินให้มันนำ
ลัง ที่สองบัน ใส่แล้วเบ็ดกบเบ็ดกบ หลังที่สองเอาบัน
โอเค
กินคัก
ต่อไปหกคัก <laughs> มองใส่ก็ได้
ๆคักอยู่ดอก
ตะควนใส่เบ็ด เบ็ดเป็นผู้ย่างนำ แมลงสิพามายาม แมลงเราจะมายามกัน เดี๋ยวให้ตะควนใส่ไปเดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศ พื้นที่รอบๆนี่ ปลานะครับอันนี้ปลา เขาเจ้าเอื้อนหยังก็พ่ออยู่นี่ น้องอ้ออันนี้คือน้องอ้อน้องอ้อผู้เฒ่าเอื้อน เป็นน้องที่ผู้เฒ่าเอื้อนต่อกันมา สวัสดีดี นี่มีอันนี้น้ำมีอันนี้น้ำเดี๋ยวพาขึ้นไป หาเล่นให้เขาเจ้าผู้เฒ่าใส่เบ็ดไปเข้ามาหาเล่น นี่ โอ้ยตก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  แนวอื่นตกก็ได้แต่ว่ากล้องห้ามตก นี่ขึ้นมานั่งเล่นให้ตะกวนใส่เบ็ดกบไป เบ็ดขึ้นมานั่งเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูป สำหรับบรรยากาศกะสินี่นะครับแบบบานๆบานๆน้ำปลาหกๆในจังหน่อยเฮาสิมาใส่เบ็ดกบกันในพอมื้อนี้ แต่ว่าดีๆเชี่ยใหม่หกๆดีๆเป็นตะขึ้นเลนดีๆ <laughs> คันมันเป็นเด็กหน่อยก็สิอยู่ใกล้ๆบ้านดีมาหาขึ้นเลนอยู่ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปใส่เบ็ดกบซอยตะควนต่อกันตะควนเป็นจังไดมื้อนี้
โอ้
มั่นใจบ่
มันใจอยู่คิดว่าสิมีอยู่
มั่นใจแท้ๆมันบ่มื้อนี้
สิพอได้อยู่ เพราะน้องนี่เคยมีตกหลายหน้าน้องนี่
มองนี่ตะควนบอกว่าเคยมีกบหลายนะ
เคยมาใส่อยู่
มองนี่ เมืองไป เมืองมองตะควนมาใส่ <laughs> ทั้งหกทั้งบ่มีมองไป <laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่เลยคลิปนี้
นี่ละมองนี่ละมองกบหลาย
สิสุดยอดเติบอยู่พุ่นล่ะ
หลายหลายน้องนี่
เบิ่งบรรยากาศมองใส่
บรรยากาศดี ลงมือด้วย
โอ้ยทำไมพ่อมาลำบากแล้วแต่ควรมึงวะ
โอ้ข้างยากอยู่โอ้มีกบ
หัวต่ำไม่ก็ว่าง ล่ะเบิ่งเนี่ย
โอ้มีกบ ยากอยู่ ไปตัวบ้านผม ไปยังน้อยมายาม ค่ำแล้ว
จังไงยังไม่ยำมือแรงติมือแรงไม่ยำ
มื้อแลง
โอ้ โอ้ โอเคนะครับผมมืดแล้วเฮาไปยามเบ็ดกันยามยามมื้อคืนนี่ล่ะไปเฮ็ดกิน อาจสิได้กินมื้อเช้าเดี๋ยวให้ตาควนเดินทาง
ยาม ยามขึ้นนี่ละมันยังสิได้ยังสิมัน
ไป ตาควนก็เดินทางนำไป โอ้ห่างมืด
โอ้ยยามมึงก็นำเพียงเลยแต่ก็เอากบหลายอยู่น้องนี่เขาว่า
เอาไม่นั่งคือนิ่งแท้ <laughs> คือเงียบแท้นี่ผลงาน
โอ
นี่คือเงีย้บแท้นี่
ย หลังนี้บ่ถือกบ่มีเลยหลังนี้
เก็บ
โอ้ยเก็บไว้เก็บ โอ้ยกบมันไปยังได้นี่นะสิบ่ได้สั่งหรอก ได้อยู่ดอก คิดว่ากบน้องนี่มัน
ไปหลังสองเอาแม่นแล้วตะขวดนั่นแม่นแล้วแม่นแล้ว
ได้อยู่ ถึงแล้วถึงแล้วโอ้
นี่
ถึงแล้วถึงแล้วนี่โอ้ของงามไหม
นี่นี่ ของงาไม่กับพ้องเย้
ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ย
นี่
บักใหญ่เลย
เย้ จับโซ่เลยตะควน
ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่
แก้วอันนี้ หนึ่งแต้มแล้วตะควนมาหนึ่งแต้มแล้วมื่อนี้หนึ่งแต้มแล้วไปเดินทางต่อเขาเดินโอ้
ระวัง ปลาหกด้วยปลาเนี่ย
ปลาหก เขาปะเนี่ย
บ่เข้าจำนี้
โอ้บ่เขาพะนะ
หลัง
บ่เขาปล่อยผ่านบ่เขาปล่อยผ่าน
ผ่านบ่ ไม่ถอดอยู่
ถอด
ถอดโหลดเนาะมันยังติดข้างขึ้นมา
แม่น แม่น
ยังไม่ถอด
บ่เขาอีกแล้วได้หนึ่งแต้มได้หนึ่งแต้ม ไปตามตะควนไปเรื่อยๆโอ้ยพูดมีไฟก็ไปก่อนเนาะ <laughs> ใส่แม่นว่านั่นแม่นว่านั่น
เอาแม่น
แม่นว่านั่น <laughs> ผู้มีไฟย่างมึงกันนะว้าย
ตัวบักใหญ่เลยวะ
มาอีกแล้วป้านี่บักไงบักไงบักไงนี
ตัวบักใหญ่เลยพุ่น ติดเบ็ดตั่วบักใหญ่
บักไงบักไงใส่จับมึงได้จับมึงได้ นี่อาหารโปรดอาหารโปรดเย้
ใหญ่เลยกินโอ้มาน
บ่ผิดหวังมานำตะควรบอกแล้วบ่เคยผิดหวังบ่เคยผิดหวัง
ตัวบักใหญ่ โอ้หมานี่ถึกแล้ว
ป้าตัวบักไง
โอ้ย
เบิ่ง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 กบเบิ่งกบ
เลยบาน
ป้าผู้เราเบิ่ง
ตัวบักใหญ่บานใส่แม่ทำนี้
เบิ่งเทียบกับหนาเบ็ดเด้อเดี๋ยวเพิ่งเอาใส่ได้อตะควน
ใหญ่เลยกบตัวนี้
เบิ่งกบตัวนี้ ป้าผู้เรา
ตัวบักใหญ่เลยตัวบักใหญ่กบแม่ไข่